ครับพี่น้องเตรียมพร้อมแล้วครับ ตอนนี้นะครับ กำลังสิเอาเฟืองใส่ปิดครับพี่น้องนะครับ ณ สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ กิจกรรมภายในอีกหนึ่งครั้ง 1 ปี กับประกวดการแข่งขันไก่อบฟางมาแล้ว
นะครับ เตรียมความพร้อมแล้วก็นะครับ กิจกรรมของเรา กิจกรรมภายในเกี่ยวกับการแข่งขันไก่อบฟาง
นี่ครับ ของจารย์หลอยกับแลกต้า
ประจำปี พ.ศ. 2500
ตัวนี้ครับของแม่แดงนะครับ ทีมแม่แดงครับ แลกต้ากับจารย์หลอยครับ
ทีมผู้เข้าร่วมแข่งขันวันนี้ก็
รอเลย รอเลย
ทีมนะครับ นี่ทีมที่ 1 ทีมอาจารย์นักดนตรี ไหนทีมอาจารย์นักดนตรีชูมือ
เออ พ่อกับลูก เออ พ่อกับลูก เออ
ทีมที่ 2 นะครับ ทีมแม่แดงสายจวด
เอ้ย อยู่นี่ครับ แม่แดงสายจวดครับ
ทีมที่ 3 นะครับ ทีมคอนวอย ดาบไม้สายจวด
เออ ดาบไม้ ดาบไม้
ทีมที่ 4 นะครับ เฒ่าแต่แขว นั่นล่ะ นั่นล่ะ
เฒ่าแต่แขว อยู่ไส เฒ่าแต่แขว
ทีมที่ 5 ทีมแม่ครัวแต๋ว นี่ โอ้
ครับ บรรยากาศภายในครับพี่น้องครับ
ก็จะเป็นทีม BOY โอ้
เดี๋ยว เดี๋ยว ทีมไหนเนี่ย นั่งบอกว่าอยู่ในทีมไหนเนี่ย ทีมไหนเนี่ย
โอ้โห ทีมสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นทีมของ เอ้า ขึ้นมาผู้เดียว
เดี๋ยว
เจ้าสายจวด
เฟืองอีหยังคือเป็นจังซี่ คือคนแต่เฟืองไหม
เอาแบบน้อยๆ แข็งๆ
เอาสั้นบ่ เอา เอา เอา
ยกกันไหม
เออ ตอนนี้ราศีใหม่ก้อนหมู่เนี่ยซะเห็นอยู่เนี่ย
มาตรฐาน แสดงว่างวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นกักไว้ เพิ่นมีสองทีม
ป๊าดนี่แม่ เจ้าสิเผางัวบ่เนี่ย
ข่อยยังว่าอยู่ ใส่หลายแท้
เออ เสือเล่า สูตรเล่า สูตรเล่า เสือเล่า เสือเล่าเลย
โอเคครับ
เอามา
ทุกทีมพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ก่อนที่จะเข้าร่วมการแข่งขันกติกา
แลกต้า จุดแลกต้า
นะครับ ขออนุญาตแจ้ง
ว่า
มันลวกแล้วมันละอุทีหลัง
19 นาฬิกากับอีกกี่นาที
37 นาที
โอเค
37 นาที ขออีก 1 นาที เพราะว่าเอาฤกษ์งามยามดี
เป็น 39
พร้อมที่จะนับถอยหลัง
อ่ะ ไป เก้า เอา
ห้า
สี่
สี่ สาม
เอาแลกต้า
สอง หนึ่ง
ไปแลกต้า ไป ทีมแม่แดงสู้สู้ เอาละครับ แลกต้าครับ จารย์หลอยครับ ทีมแม่แดง ทีมนักดนตรีครับ นีโน่ครับ ทีมถนัดปลุกลุกครับ ครับผม เออ พวกเราเรามาชุมนุม เออ เตรียมสายยางนะ เตรียมสายยางนะ
ทำไมต้องใส่เยอะๆ ก่อนครับ
เนี่ย ป๊อด
เดี๋ยวเขาอยู่ที่
ป๊อด พูดนะ ไก่อบฟางพี่น้องพูดนะ โอ้ เออ เพิ่ม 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 เอาแล้ว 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 ไก่อบฟางครับ ประจำปี การแข่งขันไก่อบฟางเริ่มแล้ว โอ้ ลุกขนาดเลยไฟบาดนี่ จังจีร้อยเลย แลกต้าเติมเข้าไปอีกหน่อยนะลูก ห่างๆ นะ บางๆ นะลูก
มาเลยนะครับ
ใส่บางๆ ลูก ใส่บางๆ
50 นาที
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้ทั้งนั้นอ่ะ ให้ผู้อื่นเขางดก่อน เออ เอาเบิ่ง เอาเบิ่งพี่น้อง เอาเบิ่งบัดนี้ ใส่บางๆ ลูก เออ ข้างบน พอก่อน พอก่อน ถ้าน้ำก็ฮ้อนแล้วได้หั่น มันสิไหม้บ่ได้นั่น ใส่บางๆ ใส่บางๆ อย่าเพิ่งเร่งไฟ เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนสุก ให้ไหม้มันอ่อน ไฟมันอ่อนลงก่อน แล้วค่อยใส่ใหม่ ปีฟังทางปี ฟังทางปี บ่เกี่ยว บ่เกี่ยว เออ เฮิบ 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 พุ่นแจพุ่น แลกตา แลกแจ ใส่ทางนี้ มา เดี๋ยวเสียซอย พอแล้วพี่น้อง พอแล้ว พอแล้ว บัดนี้ เอา เติมให้มันอบไปครับบัดนี้ พอแล้ว เรียบร้อยแล้ว ซ้ำนี่เฮา ผู้อื่นจะใส่เพิ่มก็ซ่างเขา เฮาพอแล้วบัดนี้ มั่นใจแล้ว ไฟดับกันเดี๋ยวโอเคเลยบัดนี้ มั่นใจแล้ว มั่นใจแล้ว
จะมาคุยกันใหม่นะครับ
มั่นใจแล้ว เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมารอเปิดครับพี่น้อง มารอเปิดเบิ่งบัดนี้ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว ใส่หลายกว่านี้ไหม้แท้ พอดีซ้ำนี่ เหลืองหุย โอเคครับ ของเราน่าจะพร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้แลกต้าดูแล้ว น่าจะพร้อมแล้ว
อันนี้นะครับ ก็ถือว่า ผมดูแล้ว เราจะได้กินไก่นิโกร หรือจะเป็นไก่ เท่าไหร่
ทีมแม่แดงสายจวดพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วใช่ไหมโอเคครับ
ครับผม
อันนี้ทีมแม่แดงสายจวด
ทีมแรกเลยครับ พร้อมแล้วครับ
รอเวลาอีก 20
เดี๋ยวเปิดพร้อมกัน
แต่เปิดพร้อมกัน
อันนี้เปิดคนแรกแล้วนะ เปิดคนแรกเลย โอเค
นะครับ ทีมแรก โอเค ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
ครับพี่น้องครับ
เอาเปิด เปิด
เปิดแล้ว เปิดแล้ว
เอาลุ้น
ครับพี่น้อง เอิบ เอิบ ลุ้น ลุ้นนะครับ
แม่แดงสายจวด
แม่แดงสายจวด โอ้
สวย
ส
สวย
ดูลักษณะไก่ก่อน
เออ ขาวยังขาวอยู่ ยังขาวอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่ครับพี่น้อง
หมุนได้นะครับ หมุนได้ หมุนได้
ได้ครับ หมุนได้ครับ หมุนได้ครับ
หมุน หมุน
บังไฟกรรมการค่ะ
จริงๆ แล้วก็หมุน หมุนจับขวดนะครับ อย่าไปจับตรงนั้นครับ เพราะว่ามือไปจกดากมา
หมุนนะครับ หมุนนะครับ
เออ หมุน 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 พอไปอยู่
ครับ หมุนนะครับ
อย่าบังไฟครับ อย่าบังไฟ ถอย ถอย ถอย
พอได้อยู่นะครับ พอได้อยู่นะครับ
นี่คือ 13 นาทีโอเค
ครับผม
โอเค กรรมการเห็นแล้วครับ
บ่ให้แก้ตัวดอก ยก
เห็นแล้ว มา
ทีมแม่แดงสายจวด
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ขอบคุณเสี่ยอ้อครับ ถ่ายคลิปให้ครับ แม่แดงสายจวดครับ
อย่าบังไฟ อย่าบังไฟ
อย่าบังไฟนะครับ อย่าบังไฟ 13 นาที
เป็นเป้า
ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับ อบไก่ 13 นาที ถือว่าเป็นการ ถือว่าทำเวลาได้รวดเร็วเกิน
ครับ
เกินมนุษย์ที่ทำ
นี่แหละครับ ของแท้ครับ
อันนี้ถ้ากินได้ก็เป็นปอบยายสายครับ เพราะมันดิบครับ
ไม่ เดี๋ยวกรรมการ อย่าเพิ่งครับ เดี๋ยวดูอยู่
ดูก่อนครับ ดูก่อน สีสัน
จะให้ชิมตรงไหนก่อนเอา
ดูลักษณะภายนอก
เดี๋ยว
ดูก่อน
นี่รูปพรรณสัณฐาน เอามา ตัวแทนมา ตัวแทนแม่แดงสายจวด จะให้กรรมการชิมตรงไหน
น้ำจิ้ม
ไม่ชิม ไม่ชิม
น้ำจิ้มมา น้ำจิ้มมา
กรรมการมา
เออ มา
อันนี้คือน้ำจิ้ม
มา เอาปีกมาชิม เอาปีกมาชิม
ตรงนี้ชิมปีก
บังไฟ บังไฟ
อันนี้อย่าบังไฟ
เอาเลยครับ เอาเลยครับ เออ
กรรมการมาจับมือ
โอ้ ฮ้อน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  กรรมการจับเองเด้อนะเด้อ ชิมดูก่อนครับ รสชาติ
อันนี้คือสุกที่สุดแล้ว กินได้ เอา
อันนี้ได้ ได้ครับ ได้เนี่ย
อันนี้คือ
น้ำจิ้มครับ น้ำจิ้ม
ขอกินตรงนี้
มาให้ลูกสาวค่อย ให้ลูกสาวค่อยชิม
โอ้ ใช้มือเลยครับ
นี่
มาเอาจานมาลอง เอามา เอาจานมาลอง เอามาลอง เอามายายเลย เอามายาย รู้จักไหมยาย
สุกแล้วล่ะ สุกแล้วครับลูก สุกแล้ว
เออ รู้จักไหมยาย ยาย
เออ สีเอาขึ้น สุกครับ สุกครับ โอ้ย มือแม่
พี่น้องกรรมการ โอ้ย พี่น้องเบิ่งทั่วโลกเนาะ
โอ้
จิ้มเลยไหม
เอาเลยลูก เอาเลย
ชิมเนื้อก่อน ชิมเนื้อก่อน
ชิมเนื้อก่อน ชิมรสชาติไก่
อ่ะ ชิมรสชาติก่อนลูก
รสชาติเป็นยังไง พูดมาเลย พูดตรงๆ
อร่อย อร่อย
พูดตรงๆ
อ่ะ สำหรับหนูนะก็ธรรมดา
ธรรมดา
แต่ต้องลองจิ้มก่อน
น้ำจิ้มก่อนลูก น้ำจิ้มก่อน น้ำจิ้มด้วย
ไม่ ไก่มันนุ่มหรือไก่มันหยาบ
พอดี
ไก่ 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 ไก่
เอากิน
นุ่มบ้างไม่นุ่มบ้าง
โอเค ผ่าน ผ่าน
มาตรฐานอยู่เอา
ถือว่าผ่าน ถือว่าผ่าน น้ำจิ้ม ลองจิ้มก่อนลูก น้ำจิ้มมา ฮึบ เฮ้ย ติดใจครับ น้ำจิ้ม เอา ผู้ใดลักไก่ข่อยอะ เป็นไงคะ น้ำจิ้มคะ เอา ต้องชิมค่ะ ต้องชิมค่ะ ต้องชิม ต้องชิม ต้องชิม
ความอร่อยมันต้องจิ้มอย่างนี้เนี่ย จริง
จะได้รู้ จะได้รู้
เดี๋ยว ไม่เกี่ยว เกี่ยวมือ
มันไม่ได้รสชาติช้อนค่ะ ขอชิมน้ำจิ้มอีกรอบ
โอเคค่ะ เอาช้อนเลยไหมลูก เอาช้อนเลยไหม
จิ้มด่วนมันสิแล้วเป็นติ
เออ ธรรมดาค่ะ
น้ำจิ้มถือว่าอร่อยค่ะ
เฮ้ย
เอามา
โอเค โอเค ไป ไป
เอาขอช้อน ช้อนตักน้ำจิ้มมา ขอช้อนมาครับ
น้ำลายสอแล้วครับ แม่ น้ำลายสอแล้วครับแม่
อันนี้รู้แล้วว่าไก่ประมาณไหนแล้ว
ครับผม
เอาของตัวเองเอาจาน
หวดเลยแม่ หวดเลย จากเลยแม่ เออ ชิมรสชาติก่อนครับ รสชาติไก่นะครับ
อร่อย
อันนี้เป็นธรรมดา เพราะว่าไก่บ้านเนาะ
ธรรมดา จ้า ไก่บ้านจ้า
ไก่บ้านมันจะประมาณนี้ค่ะ
โอเค
เพราะว่าไก่บ้านมันสิบ่มัน
เป็นน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มครับ ธรรมดาเหมือนลูกบอก
ปิดกับว่าขิว โอเค
ปิดไม่ขิวนะครับ
โอ้ ปิดไม่ขิว เอา ลองกิน เอา มา
เอาน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มครับ ตัวที่สองจะได้ต่อไป
ชิมบ่อยไม่ได้ครับ ชิมครั้งสองครั้งก็เพราะว่ามันจะอิ่มก่อน
เออ
อันนี้ช้อนนะ ชิมน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มครับ น้ำจิ้ม
เผ็ดอะ
โอ้โห น้ำจิ้มตาสวดเลยครับ <laughs> เออ พยาบาลอดบ่ได้แล้ว พยาบาลอดบ่ได้แล้วครับ ฮึบ หิวข้าววะพ่อใหญ่เนี่ย สงสัยหิวข้าววะ ไปไหนพ่อ นี่ละสายกลาง สายกลาง เฮ้อ หวดแล้ว หวดแล้ว พยาบาลหวดแล้ว พยาบาลหิวข้าว
โอเคครับ สรุปเลย
โอเค สรุปแล้ว
ทีมที่หนึ่ง ทีม
แม่แดงสายจวด
โอเคครับ อ้าว เก็บ
อ้าว เข้าไป ทีมที่สองครับ ต่อไป
โอเค มาทีมที่
BOY ครับ BOY เปิดออกมา
เพราะว่ากรรมการไม่กล้าชิม
BOY ครับ BOY
เป็นขี้กระตือ
ไม่ได้ ญี่ปุ่นเขากินกับของดิบ
เฮ้ย
มันมีคะแนนของเขาอยู่
อันนี้ทีมที่สองครับ ทีมที่สองครับ ทีมที่สาม ทีมไหนครับ
ทีมที่สาม
นักดนตรี อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่
โอ้ ตอนนี้แซงนะครับ นำอันดับหนึ่งนะครับ คือทีมแม่แดงสายจวดนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เลยแม่แดงสายจวดนำหมู่นะครับ
อ้าวนะครับ ทีม
นักดนตรีมา ลุ้น ลุ้น ลุ้น
อ้าว นักดนตรีเปิดเลย
ลุ้น
นักดนตรี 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 เฮ้ย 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 ไก่ขาวครับ ไก่ขาว ไก่ขาวครับ ไก่ขาว ไก่ขาวอีกแล้ว นักดนตรีไปไหนดีเนาะ ทีมคอนวอย
ลุ้น
ฮึบ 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 ไก่
ดูหน้า
ครับ เฒ่าแต่แข้ว
มา
ใช่แล้ว ผู้เปิดมาแม่ ผู้เปิด
มาแม่ มาลุ้น
เอามา มาลุ้นมาครับ เฒ่าแต่แข้ว
ลุ้น
ฮึบ ฮึบ
ลุ้น
ฮึบ ไม่เอ้ย ไม่ เฮ้ย เฮ้ย เล็บตีน เล็บตีน
คิดแปลว่า บ่คือจังแข้ว บ่คือจังแข้วบ่เฮ็ดน่ะ
เอาแข้วไหมค่ะพ่อ อันนี้ดำฮอดตีนค่ะ
ดำฮอดตีนครับ
มันคือสีงามแต่ว่ามัน
กรรมการเฮาเป็นไงกรรมการ
เจ้าเอาไก่ดำมาเฮ็ดติ เอาไก่ดำมาเฮ็ดติ
เออ เอามา
เอาถอดเลยหัวหน้าถอดเลย เออ แม่มึงใส่เหี้ย ขี้แตกเลย ขี้แตกเลย
โอ้ย
ทีมต่อมาของแม่ครัวครับ อ้าว แม่ครัว
ทีม
แม่ครัว
แม่ครัวเพชรลำเพลิน เอา ลุ้น ลุ้น เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ว่าสุกจังได๋ใหม่แล้วนั่นน่ะ
มันงามแท้
เดี๋ยว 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 มา เดี๋ยว เดี๋ยว เอา อันนี้เป็นแม่ครัวแล้วครับนี่
ทีมแม่ครัวครับ
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
อันหนึ่งหน่อย ยังอันหนึ่งอยู่เนี่ย
ยังอยู่บ่
เออ อันนี้พิเศษ พิเศษเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
พิเศษของเสี่ยอ้อ ของเสี่ยอ้อ
เอา ขออนุญาตโฟกัสตรงนี้นะครับ
มา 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 สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว
อันนี้ต่อเวลา ทีมต่อเวลาดิ
บ่ ตัวนั้นอ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้ว แม่ รอบแรกไหม รอบแรกผ่านไปแล้วนะ
รอบแรกผ่านไปนะครับ ภาพรวมต่างๆ
เอาไปเปิด
เอา อย่าบังไฟครับ อันนี้ทีมใครนะ
ทีม
ผมคนเดียวครับ
ผมคนเดียว
ครับ
สาย สายอะไร สายยาว
สายจวดครับ
โอ้ เอาเปิด เปิด
นี่คือทีมสุดท้ายนะครับ ทีมที่ 7 ทีมจ่าอ้อม สายจวด เข้าแข่งขันประกวดไก่อบฟางประจำปี พ.ศ. 2567
เข้าคนเดียวเลย
มั่นใจปะครับ
มั่นใจ 100% ครับ
อ้าว
มั่นใจว่า
ว่าไก่สุกเหลือง
มั่นใจว่าไก่ซื้อมาแต่ไก่ย่างห้าดาวแน่นอน
ครับ
เออ เอา มา มาลุ้นกัน
เอาลุ้นลุ้นลุ้น
มาลุ้นกัน เอา
เอา เปิด
เดี๋ยว เอา
เฮ้ย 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 เปิด เปิด เปิด
เออ
กระปิดยังคือเย็นแต่วะ
เออ เออ
บักว่าเอ้ย นกกระทาตัวนี้ นกกระทาตัวนี้ บักว่า ผิดกติกา
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
นกกระทาตัวนี้
กรรมการจะชี้ชัดเองครับ คนอื่นไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
อย่างฮาเลยครับ อย่างฮาเลย ไก่บักออก ไก่บักออก ก็คือคนเด้อ
อย่าบังครับ อย่าบังไฟบัดนี้
เอา
อย่าบังไฟ
โอเคครับพี่น้อง เฮฮา เฮฮาครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอเคครับ คลิปนี้ก็จะขออนุญาตเอาส่ำนี้นะพี่น้องเด้อนะครับ ม่วนซื่นโฮแซวกันครับ กับกิจกรรมไก่อบฟางนะครับ ภายในของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะพี่น้องครับ เอา สายฮากันมาครับ ตัวสุดท้ายครับ นกกระทา บักออกครับ